ห้า จังหวัดไทยที่ติดกัมพูชา ที่คุณอาจไม่รู้ว่ามีเรื่องร้อนแรงซ่อนอยู่ ประเทศไทยติดกับกัมพูชาใช่ แต่คุณรู้ไหม บางจังหวัดมีประวัติเข้มข้นถึงขั้นเคยเป็นสนามรบ นี่คือ ห้า จังหวัดไทยชายแดนกัมพูชา ที่คุณอาจไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้มาก่อน หนึ่ง. สระแก้ว ชายแดนที่คึกคักที่สุด ด่านอรัญประเทศเป็นจุดผ่านแดนใหญ่ มีการค้าชายแดนคึกคัก มีตลาดโรงเกลือ และยังเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ช่วงสงครามกัมพูชาในอดีต สอง. บุรีรัมย์เคยมีข้อพิพาทปราสาทเขาพระวิหาร แม้จะไม่ใช่แนวปะทะโดยตรง แต่มีผลต่อเส้นเขตแดนในประวัติศาสตร์ ปัจจุบันมีโบราณสถานแบบขอมหลายแห่งใกล้ชายแดน สาม. สุรินทร์พื้นที่ชายแดนที่มีโบราณสถานโบราณ เช่น ปราสาทตาเมือนธม ซึ่งอยู่ใกล้เขตชายแดน และเคยเป็นจุดพิพาทระหว่างสองประเทศ สี่. ศรีสะเกษใกล้ปราสาทเขาพระวิหาร เคยเป็นประเด็นร้อนระดับโลกในการฟอร์มศาลโลกระหว่างไทยกัมพูชา ปัจจุบันยังเป็นเขตเฝ้าระวังความมั่นคง ห้า. ตราด ชายแดนทะเลที่หลายคนมองข้าม มีเขตทางทะเลติดกัมพูชา และเคยเป็นจุดขัดแย้งทะเลอ่าวไทย เป็นทางออกทะเลที่สำคัญของชายแดนภาคตะวันออก ชายแดนไทยกัมพูชาไม่ได้มีแค่รั้วลวดหนาม แต่มีประวัติศาสตร์ การค้า และบางครั้งก็ความขัดแย้ง ถ้าอยากรู้เรื่องราวชายแดนไทยแบบลึกๆ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ